นะคะ จะช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญแล้วก็ติดตามเอ่อที่ คนที่เชิญเข้ามาค่ะมาศึกษาก็จะมีทางมันก็เช่นเดียวกัน
จริงๆมีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมเนี่ย เยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านดูนะครับในช่วงท้ายนะครับใครอยากเทสขออนุญาตตัวนี้มีคนนั่งไหมครับไม่มีขอเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ ให้ให้หน่อย เราป้ายนะครับไปบริเวณที่เราต้องการนะครับให้ผิวมันตึงนะครับจริงๆริ้วรอยที่หน้าผากนะครับหรือร่องแก้มอะไรก็สามารถทำได้ทั่วหน้านะครับ เดี๋ยวให้ให้ให้คุณพี่นะครับมองเพดานไว้แป๊บหนึ่งครับอ่าโอเคสักหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมี before after นะครับเปิดให้ท่านดูนะครับว่า หลังจากที่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะครับ มีความแตกต่างอย่างไรบ้าง ระยะ complete จริงๆเนี่ยประมาณสามนาทีนะครับจะแสดงผลเนี่ยให้เราแบบสมบูรณ์เลยนะครับช่วงประมาณสามนาทีขึ้นไปนะครับ นี่ได้หนึ่งนาทีห้าสิบหกวินาทีแล้วนะครับ โอเคครับลองมองไปถึงหาผู้ชมที่อยู่ด้านล่างครับ โอเคครับสามนาทีแล้วครับเดี๋ยวให้ ท่านได้เห็นหน่อย